Single use พลาสติกคือพลาสติกประเภทที่ใช้ครั้งเดียวมีปริมาณค่อนข้างสูง ผู้บริโภคเนี่ยก็อาศัยความสะดวกใช้เสร็จปั๊บก็ทิ้งเลย ดังนั้นเนี่ยหลายประเทศก็เลยลดการใช้งาน ลดการสร้างขยะพลาสติก พลาสติกชีวภาพเป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่ง คุณสมบัติหลักๆ เป็นพลาสติกที่มีการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าพลาสติก conventional จากปิโตรเลียม ทาง มัลติแบก เองเนี่ยคิดพลาสติกชีวภาพประเภทย่อยสลายได้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะไปทดแทนหรือว่าการเลิกใช้พวก Single Use พลาสติกครับ เราเริ่มต้นเนี่ยเราได้ตั้งแผนกวิจัยและพัฒนาขึ้นมา เนื่องจากตอนนั้นเราเริ่มมองเห็นว่าพลาสติกธรรมดาเนี่ยสร้างมลภาวะค่อนข้างมาก ประเทศไทยเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเรามีทรัพยากรที่เอามาใช้ได้ เช่นมันสำปะหลังหรือว่าอ้อยเองก็ตามเนี่ยเราก็เลยใช้เนี่ยทำพลาสติกชีวภาพ เอ็ม ไบ โอ เนี่ยเป็นพลาสติกชีวภาพของทาง มัลติแบก เราเนี่ยทำเองโดยใช้วัตถุดิบในประเทศไทย แล้วเราก็มาทำกระบวนการที่ออกมาเป็น compound และเข้าเครื่องอัดรีดออกมาเป็นเม็ด ทำวิจัยออกมาต้องตรวจสอบอยู่ สี่ เรื่อง เรื่องแรกก็คือการแตกสลาย เมื่อเรานำไปฝังดินแล้วมันก็จะแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยการย่อยสลาย ในกระบวนการที่ สาม องค์ประกอบของโลหะหนัก ซึ่งเราถือว่าเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยในปริมาณที่กำหนด แล้วเรื่องที่ สี่ พลาสติกชีวภาพจะต้องย่อยสลายได้แล้วเนี่ยแต่จะต้องไม่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ไม่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ของสัตว์ ใช้งานในเรื่องของแรงดึง แรงยืด แรงฉีก แรงกระแทก ซีล ปิดสนิทแน่น ทาง มัลติแบก เนี่ยทำถุงพลาสติกอยู่ สอง กลุ่มนะฮะ ถุงใส่อาหารนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นถุงซิปนะครับกลุ่มที่ สอง ก็คือถุงใส่ของ ปัจจุบันนี้เราจะส่งทางยุโรป แล้วก็ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยค่อนข้างเยอะที่สุด เราพบว่าเขายินดีนะฮะที่จะจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อรักษาสภาพแวดล้อม อย่างเช่นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเนี่ยมันจะทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมของเขาเนี่ยดีขึ้น พลาสติกชีวภาพประเภทย่อยสลายได้เนี่ยตอนจบของชีวิตก็จะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำจะไม่มีมลพิษประกอบอยู่ พลาสติกชีวภาพเนี่ยจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับผู้บริโภคที่จะใช้งานเพื่อช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อม แต่ก็นั่นแหละครับการจัดการที่เหมาะสมมันจะแก้ไขปัญหาทั้งหมดเลยได้ครับ